สวัสดีครับ พบกับทีมงานอวยฟุตบอล รับฟังข่าวสารเรื่องกีฬา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ริวัลโด อดีตกองหน้าทีมชาติบราซิล เปิดเผยว่าไม่ต้องการให้ใช้โค้ชต่างชาติมาคุมทัพแซมบ้า แทนที่ตีเต้ที่ลาออกไปหลังทำทีมตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ หลังตกเป็นข่าวกับเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปน โดยกล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยและคิดว่าเป็นการไม่เคารพโค้ชชาวบราซิล หากคิดจะใช้โค้ชต่างชาติมาคุมทีมชาติบราซิล ผมคิดว่ามีโค้ชที่มีศักยภาพพอสำหรับการทำทีมบราซิลในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นโรเจริโอ เซนี ฟอร์นันโด ดินิส กูเกา เรนาโต เกาโซ หรือโรดิวันโย จูเนียร์ การนำโค้ชต่างชาติเข้ามาไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแชมป์โลกได้ คิดว่าโค้ชชาติอื่นก็อยากเป็นโค้ชให้ประเทศตัวเองคว้าแชมป์โลก เพื่อให้คนในประเทศตัวเองมีความสุข เพราะมีเพียงชาติเดียวที่ได้แชมป์โลกมาแล้วห้าสมัย ไม่สงสัยเลยว่าโค้ชต่างชาติเก่งๆมีเยอะ แต่เซเลเซาคือความเป็นตัวเอง ชาติของพวกเรา ชาติของพวกตนขับเคลื่อนด้วยเลือดบราซิล สำหรับสำคัญมากสำหรับนักเตะ ฟุตบอลโลกเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สั้น จะแพ้หรือชนะด้วยรายละเอียดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ริวัลโดไม่เห็นด้วยครับกับการที่จะใช้โค้ชต่างชาติ เพราะชาติบราซิลมีโค้ชที่เก่งหลายคน รอดูติดตามชมกันครับว่าบราซิลจะตั้งใครมาเป็นโค้ชคุมทีมชาติต่อไปแทนตีเต้ที่ลาที่ลาออกไปครับ หลังจากทำทีมตกรอบแปดทีมสุดท้าย